เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ เราจะใส่ล้อคู่ครับ แถมแถมแถม ตอนนี้นะฮะล้อกระทะด้านในจะเป็นเก่านอกนะครับล้อกระทะด้านนอกจะเป็นใหม่ไทยนะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับใส่ล้อคู่ครับ ตอนนี้เราก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแป้นแหนบใกล้นะครับนี่ฮะแป้นแหนบจะอยู่ไม่ใกล้แล้วนะครับเพราะว่าล้อด้านในจะเป็นล้อเก่านอกนะครับ แล้วก็แก้มยางก็ไม่ชิดกันจนเกินไปอ่าแก้มยางอยู่ประมาณนี้ ก็พอได้อยู่ห่างกันประมาณนิ้วครึ่งได้นะครับ แก้มยางก็ไม่ชิดจนเกินไป ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะให้ความสนใจกับรถที่ใส่ล้อคู่นะครับดูแล้วฮะเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ คันนี้เป็น เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับใส่ล้อคู่ได้ เปลี่ยนโช้คใหม่หนึ่งคู่เพิ่มแหนบไปนิดหน่อยเพื่อการบรรทุกนะครับยืดตรงเตนขึ้นนะครับยืดตรงเตนขึ้นให้สูงขึ้นด้วย เพื่อจะเน้นการบรรทุกเดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำหนักนะครับ เอาเท่าที่ลูกค้า พอใจนะครับแต่ผมคิดว่าจะลองใส่สักสี่ตันดู ลอง จะต้องลองวิ่งกันนิดนึง ดูอรรถรสกันนิดนึงนะครับตอนนี้เราแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแป้นแหนบใกล้แล้วนะครับถ้าใส่ล้อเก่านอก แป้นแหนบจะอยู่ห่าง ประมาณนี้ครับสบาย ล้อก็ประมาณ สองนิ้วได้นะฮะ ตีไปนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งได้อยู่ สำหรับคันนี้เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปเปลี่ยนกระบะนะครับให้กระบะกว้างออกมาอีกนะครับ เพื่อจะให้ปิดล้อนะครับ กระบะอาจจะกว้างเข้ามาประมาณนี้แล้วเราก็ทำ บังเลนออกมาคุมนะครับ อ่ะสายดัดแปลงนะฮะเน้นแบก ล้อคู่ครับ วันนี้เราก็มาปรับแต่งรถนิสสันฟรอนเทียครับใส่ล้อคู่ครับโอ้โห สุดจัด ตอนนี้เราทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลองใส่น้ำหนักกันดูนิดนึงเพื่อจะดูว่าแกมยางจะชิดไหมนะครับ แล้วตัวเพลานั้นจะขึ้นไปติดกับ ตัวคัสซีไหมนะครับ อ่ะมาจะลองให้ดูครับตอนนี้นะฮะก็คือล้อเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ล้อด้านในก็อยู่ห่างประมาณนี้ ล้อด้านนอกก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวลูกค้าจะไปเปลี่ยนกระบะใหม่นะครับให้กระบะกว้างขึ้นนะครับเพื่อจะได้คุมล้อได้นะครับ เป็นเพลาหัวยาวน็อตใหญ่ ใส่ล้อคู่ โอ้โห นิสสันฟรอนเทียครับ สุดจัดคันนี้ <laughs> เน้นแบกนะครับ ขับขี่นิ่งกว่าเดิมนะครับขับขี่ได้นิ่งกว่าเดิม เราลองใส่น้ำหนักกันนิดนึงนะครับสี่ตันห้าตันได้หมดครับถ้าลูกค้าต้องการให้เราทดสอบ เราก็ยกน้ำหนักใส่กันไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไม่รู้ว่ามันต่อเส้นไหน แล้วแต่
<laughs>